สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเปิ้ลนะคะ น้องเปิ้ลเนี่ยคือจะมีเป็นไม้อะไรยังไงบ้างแนะนำท่านผู้ชมหน่อย
ของเปิ้ลจะเน้นเอ่อไม้ฟอกอากาศค่ะไม้มงคล
นะที่อยู่ อยู่ในอาคารได้เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ นี่อยู่ในอาคารได้นะ จะมีเป็นแบบยางอินเดียดำใช่ไหมเอ่ย
ยางอินเดียดำใช่ค่ะ
เนี่ยต้นเท่าไหร่คะเปิ้ลคะ
ถ้าไซส์นี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะคะ เป็นทรงกระถางเบลล่าให้ด้วยนะคะตัวนี้ค่ะสามร้อยห้าสิบไม่รวมค่าส่งนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่าส่งแล้วแต่ลูกค้าว่าจะให้ส่งแบบไหนยังไงด้วยนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นด่างใช่ไหมเอ่ย
ด่างชมพูค่ะ
ด่างชมพูนี่นะคะ
ใช่
เป็นแบบนี้อ่าเลือกกันได้เลยนะคะ ด่างชมพูเท่าไหร่น้องเปิ้ล
เท่ากันค่ะสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเท่ากันนะคะ นี่นะคะอ่าเลือกได้เลยนะ แบบนี้ นี่มีขี้ปลาวาฬด่างด้วยวันนี้นี่นะคะ เน้นไม้ฟอกอากาศนะคะ บ้านนี้นะคะ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเนาะเปิ้ลเนาะ
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบ
มันโตช้ากว่าเขียวเนาะมากไหม
ใช่มันโตช้ามากค่ะ
มากไหมมากด้วยนะนี่นะคะขี้ปลาวาฬด่างสองร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นกวักมรกตสีดำนะคะ แต่งกระถางสวยๆไว้ให้แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท กระถางเล็กเท่าไหร่อะน้องเปิ้ล
ค่ะ กระถางเล็กให้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ มีสองไซส์ด้วยกันนะคะ แบบนี้เลยสวยๆ โอ้โห
<chuckles>
พี่พี่มันมีตำนานกับพี่ไม้ต้นนี้ <laughs> เออนาคราชด่างเป็นไม้ต้นแรกที่พี่ซื้อแพงมากตอนนั้นอะตอนนี้มันดังๆอะเอออันนี้เท่าไหร่อะ
อะไรอันนี้นาคราชด่าง อืมสองร้อยค่ะ
สองร้อยเนาะโอเค สวยๆนะคะ สวยๆแต่ว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันเน่าเดี๋ยวมันเน่ามันอยู่ในตระกูลอะไรนะยูโฟเบียไหม
ใช่ ยูโฟเบียใช
ยูโฟเบียเนาะมันไม่ชอบน้ำเลยนะคะ
่
เป็นนาคราชด่างอ่ะอันนี้โรยรนฟ้าเขียวเขียว
รวยล้นฟ้าเขียวเขียว
เขียวเขียวจัดกันไปเท่าไหร่เอ่ย
ใช่หกสิบบาท
หกสิบบาทนะกรุบกริบหกสิบ
ค่ะ
<laughs> มีไว้หน้าออฟฟิศเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ
<chuckles> น่ารักน่ารัก ใช่เหมือนอันนี้กำลังจะออกดอกด้วย
มาแล้วนะเห็นนะเห็นดอกแล้วเห็นยอดดอกแล้วตอนนั้นน่ะ
ใช่ ปลูกแล้วรวยค่ะ
โอเคหกสิบบาทนะคะ อันนี้เป็น
กุหลาบหินค่ะ
ออกม่วงๆเนาะเวลาลมหนาวอะ
อ่าอันนี้ของเปิ้ลจะเลี้ยงแบบแดดร้อยเลยค่ะ
หรือว่าหนูหนู แดด แดดร้อยเหมือนบ้านพี่เลย
ใช่ แดดร้อย
มันจะออกม่วงๆเลย
ใช่
นี่นะคะ ต้องต้องแดดร้อยเลยนะคะท่านผู้ชมน้องบอกว่าอย่าไปสงสารเขา
ใช่ ใช่ค่ะ แดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ
เทรนให้เขาสวยนะคะ
ใช
ก็คือต้องแดดร้อยไปเลยนะคะนี่นะคะ
่ ของเปิ้ลนี่คือพอฝนตกเปิ้ลจะไม่ยกเข้านะคะคือให้เขาโดนโดนฝนแดดร้อยฝนร้อยเลยอยู่แบบข้างกำแพงบ้านเลย
ค่ะ อยู่บ้านเปิ้ลต้องอดทน
ใช่ค่ะเพราะว่าเปิ้ล <chuckles>
<laughs> อยู่บ้านเปิ้ลต้องอดทน อันนี้กระถาง เอ่อไซส์อะไรอะนะไซส์แปดแปดสูง
ใช่น่าจะใช่ค่ะ
เป็นแปดสูงนะคะ นี่นะนี่เลยนี่นี่น้องน้องใส่ให้แบบนี้เลย
ใช่มีจานรองด้วยสองร้อยห้าสิบค่ะ
สวยๆไปเลยต้นนี้เท่าไหร่อ่ะ สองร้ ร้อยห้าสิบ สวยๆ แล้วบอกออกแดดได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เขาเลี้ยงแบบออกแดด
ใช่ค่ะ
เศรษฐี
เศรษฐีขอดทรัพย์
อืมเศรษฐีขอดทรัพย์หรือเงินขอดแล้วแต่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลไม้มูนะคะ
ค่ะ
สายมูต่างๆ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางนี้ อันนี้ก็เป็นคาซูล่าใช่ไหม
คาซูล่าค่ะ
คาซูล่านะคะ เท่าไหร่คะ คาซูล่า
แปดสิบเก้า บาทค่ะ
แปดสิบเก้า บาทนะคะ คาซูล่า นี่คือเขามีหลายอย่างเลยนะ ตัวเนี้ยที่เป็น succulent นะคะ น้องมีหลายแบบมากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเทรนไปแบบสวยๆเลย คือติดม่วงติดชมพูไปหมดเลยนะคะ
ใช่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคคตัสนะคะ
ใช่ค่ะแคคตัส
ห้าสิบเก้าบาท สองกระถางร้อย อันนี้เป็นอะไรน้องเปิ้ล
อืมอันนี้หนูจำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าคิด
โอ้โห โต๊ะโยกเลยอะ
ใช่ค่ะ
โต๊ะโยก <laughs> โต๊ะโยกเลยอะ
โยก
ลมแรงขนาด
แรงมาก ใช่ค่ะ เป็นคริส
อืมเป็นคริสเนาะ
ใช่ แล้วก็นกฮูก
นี่นกฮูก นกฮูก สามสิบห้า บาท สามกระถางร้อย ถ้ากระถางใหญ่ ห้าสิบเก้า บาท สองกระถางร้อยเนาะ
ค่ะ ใช
นี่่กำลังจะออกดอกเลย
แอตโตค่ะ
แอตโตนะคะ ดอกสวยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ
เอฟกันได้เลย แอตโตเท่าไหร่หนู
แอตโตเท่ากันค่ะ
ห้าเก้าหรอ
ห้าเก้า
ห้าเก้าเนาะ
ค่ะ
โอเค อันนี้กระบองทองนะคะ
กระบองทองฟอร์มกอ
ฟอร์มกอเลย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้จะเป็นพ่อเท่าไหม
พ่อเฒ่าใช่ค่ะ
พ่อเท่าเนาะ
พ่อเฒ่า
พ่อเท่าแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เท่าไหร่เอ่ย
เอ่อ ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้เก๋มาก เธอตัดแล้วให้มันเป็นขึ้นเป็นกอใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ กีบมะเฟือง
อุ๊ย เอ็นดูแก้วอ่ะ
ใช
<laughs> เอ็นดูแก้วอ่ะ
่
น่ารักอ่ะ
ใช่ แบบคาเฟใช่ค่ะ
ดินเผาด่านเกวียนเปล่า
มีค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ ดินเผาด่านเกวียนบ้านเราเก๋เดีย
ใช
แก้วบักใหญ่
่
เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อย ค่ะ
อืม สามร้อยนะคะ <laughs> เนียบ เนียบ เอ็นดู เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมมาให้ฟังว่า ครูครับ เศรษฐีขอดบ้านผมมันคือเหยียดชึง
อ๋อ
มันบอกขอดครับ <laughs> ทำยังไงถึงจะขอดมันไม่งอ
<laughs>
ทำไงเหรอ
จริง ๆอะเขาบอกว่า ถ้ายิ่งขอดยิ่งรวยนะ
เพราะอะไร เออ แล้วเลี้ยงยังไงอะเปิ้ลเลี้ยงยังไงอะ
จริง ๆค่ะ เอ่อ
แนะนำหน่อย เผื่อพี่เขาจะไปปรับ
ไม่ชอบน้ำ
ไม่เอาน้ำเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่ชอบน้ำ
ไม่ชอบน้ำ นานๆให้น้ำที ให้อยู่แบบอดๆอยากๆเออ
ใช่ค่ะแดดใช่อด ๆอยาก ๆ ไปเลยค่ะ
คืออย่าไปให้น้ำบ่อย
ใช
ไม่ต้องบำรุงมากเดี๋ยวมันไม่ขอด
่ อือ ใช่ค่ะ
เอ อ ยิ่งขอดยิ่งมี
เพราะว่าบางคนบอกว่าเลี้ยงไปเป็นกุ้ยช่าย
หรอ
ผักกุ้ยช่ายอะค่ะที่ซื้อตรง
หรอหรอหรอใช่ใช่นี่ไง
ๆ มาใช่ๆ
นี่ไง เหมือนพี่เนี้ยบนี่ไง
ๆๆอาใช่
พี่เนี้ยบบอก <laughs> ใบมันตรงมันไม่ขอด
ใช
อ๋อ โอ่เค งดน้ำนิดนึงนะเนี้ยบนะ ลองดู
ค่ะรดน้ำ
ลองดูนะ มะพร้าวทะเลทรายนะคะห้าสิบเก้าบาท
มะพร้าวทะเลทราย ใช่ คือสวยมากเลยนะ พอมันโตแล้ว
สองกระถางร้อย
ใช่ค่ะ
เก๋ๆเนาะ มันคือความแบบมะพร้าวน้อยๆ <laughs> อยู่วันนี้ เอ้า ผมรดน้ำทุกวัน
อ๋อ
นั่นแหละจ้ะมันคงเป็นเช่นนั้นแหละเธอเธอก็งด่
ค่ะ ใช
น้ำเขาหน่อยเขาจะได้ขอดขอดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยน้องเปิ้ล
ม้าลายยักษ์ ม้าลายใหญ่ค่ะ
อ่าฮะนี่มาลาย
อันนี้จะเป็นพวกไม้
ไก่อะไรพวกไก่ไก่ตอกตอกอะไรพวกใช่ไหมอ่าอันนี้เท่าไหร่มั้งเนี่ยคะ
ใช่ค่ะไก่ต๊อก กระถางละ ห้าสิบเก้าค่ะสองกระถางร้อย
ห้าสิบเก้านะคะถ้ากระถางใหญ่อันนี้
กระถางใหญ่นี่ ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะจ๊ะเก๋ๆนะคะใครแบบจัด
มีหน่อเยอะมาก
จัดบ้านจัดออฟฟิศเนาะสไตล์มินิมอลบ้านนี้ตอบโจทย์มากนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่
ถังทอง
ถัง
ถังทอง
ทองเออถังทอง
อันนี้เป็นไม้มงคลนะคะ พวกร้านค้า
นี่นะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ไปไว้หน้าบ้านก็ได้นะ
อ่ามีทองเป็นถังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แน่ไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่กระปุกนะจ๊ะนี่คือถังนะจ๊ะอุ้ยมันใหญ่มากนะป้อนพี่พี่เคยเห็นที่เขาจัดสวนน่ะ
ใช่ค่ะสวนนงนุชอะคือใหญ่มาก
มันใหญ่มาก เนี่ยคือแบบไซส์ยังเล็กอยู่แต่ถ้าใหญ่ๆเลยมันเท่าโอ่งบ้านเราอะ
ใช่ ใหญ่มาก
ถ้าโอ่งแดงบ้านเราเลยนะบอกเลยอันนี้ร้อยห้าสิบบาทเนาะเปิ้ลเนาะ
เอ่อ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปถึงจะออกดอกค่ะ
ใช่ไหมพี่ป้อมเคยเห็นแล้วดอกมันเคยเห็นแล้วไป่เที่ยวไปเที่ยวสวนเออ
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ต้องใหญ่มากยี่สิบปีอะ
นั่นแหละ อันนี้ร้อยห้าสิบอืมอ๋อนี่ต่อจากคามารูใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ที่กินผล
อ๋อโอเคนี้
ต้นนี้แหละค่ะ กินผลได้
เก๋ๆ ร้อยห้าสิบนี่นะคะอันนี้มีด้วยนะตอบโจทย์สำหรับสายหัดปลูกนะคะเขาก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินปลูกกระปุกเอ่อกระถางกระปุกว่าซัน <laughs> กระถางกระถางปุ๋ยหินโรยมีหมดเลยนะคะนี่เลยมีทั้งแคคตัสแล้วก็ไม้ฟอกอากาศนะคะสำหรับร้านน้องเปิ้ลนี่นะคะใครสนใจกระถางไหนก็โทรหาเนาะ
ค่ะ หนาว ค่ะ
ขอบคุณนะคะคนสวยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค